สภาพตอนนี้นะฮะ อัดนมพยายามที่จะให้มันกินยากินอะไร อันนี้อึมัน ตอนนี้เป็นน้ำอยู่ฮะ เป็นน้ำเป็นอะไร อันนี้ขวดนมวันนี้กินนมเยอะหน่อย เมื่อกี้กินนมเยอะนิดนึง แล้วก็กินกล้วยหน่อยนึงนะฮะ ป่วย หมูหยองป่วย นี่นะฮะ คนป่วย ก็ต้องรอดูว่าอาการเป็นไงนี่ยาออกมาเลยเนี่ย ยาสี อันนี้คือยานะฮะ ฉี่อึก็ตอนนี้ไม่เป็นเมือกเท่าไหร่นะ เป็นน้ำมากกว่า หายไม่หาย เดี๋ยวรู้กัน จะรักษามันได้ดีที่สุดนั่นแหละ